สวัสดีครับวันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด 56ชัก3ใส่รถ Honda Wave 125 นะครับ ตัวนี้ใส่ Wave 125 คาบูนะครับ แล้วก็ Dream Night 125 นะครับไปใส่ชุดนี้ตัวนี้เป็นลูกคาเซ่ 56 มิลลูกสูบตัวนี้เป็นของ Air นะครับ หลบวาล์วปาดหัว ปาดกระโปรงเรียบร้อย ที่จริงกระโปรงเนี่ย มันไม่ได้ชนนะครับ เราปาดเพื่อเป็นการไล่เบาลูกสูบ เสื้อเป็นเสื้อ 56 แต่งปอก 59 มิลนะครับ เสื้อเป็นเสื้อบังลมนะครับ ใส่เวฟคาบูก็ มีน็อต อุดให้นะครับ แล้วก็ฝาเป็นฝาแต่งวาล์วโซนิก เป็นแบบหลอดตรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง เป็น pot เดิมนะครับ ราคาชุดนี้ก็จะ ไม่ได้แพงมากนะครับ หลอดเหล็กแน่นๆ บ่าแข็งนะครับ pot รูเดิมๆเลย เสาท่อมีให้นะครับ เป็นแบบ ชุบซิงค์ ก้านวาล์วชุบเรียบร้อยนะครับ หลอดวาล์วเป็นหลอดเหล็กใช้งานยาวๆสำหรับรถ ดันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนลูกสูบสลักก็ใส่ก้านเดิมนะครับ ตัวประเก็นก็มีให้ประเก็นตีนเสื้อแท้แล้วก็มีประเก็นฝา แล้วก็มีแคมแต่ง1ตัวนะครับ สเปค 5657 เลย แล้วก็มีประเก็นบนสุดท้ายก็จะเป็นตัวข้อเหวี่ยงตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงแต่งนะครับ งานสร้างเป็นแบบ สร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ บวก 3 มิลจากก้านเดิมไปนะครับ ก็เวลาก้านหลวมก็แค่ซื้อก้านเดิมๆมาแล้วก็อัดเข้าไปก็จะเป็น 3 มิลเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นแบบถาวรเลยครับมีลูกปืนมีเฟืองให้ครบนะครับ รู้สึกตัวนี้จะมีร่องริมด้วยมีร่องริมครับฝั่งคลัตช์ด้วย นะครับบางตัวก็ไม่มีนะครับหลังๆ อันนี้ก็ถ้า ใครเอาไปทำคลัตช์มือด้วยก็ยิ่งดีนะครับทำร่องริมไปแล้ว ชุดนี้ตามรูปเลยนะครับ56ชัก3วาล์วโซนิกข้อ ยึด 3 มิลเป็นเสื้อฝาแต่งของใหม่ ยกชุดนะครับ ราคาตัวนี้ 5,900 บาทนะครับ รวมส่งก็ค่าส่งก็ตีไป100ก็เป็น 6,000 นะครับ ท่านใดสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ